เออ นั่งลง
ของเล่นใหม่ของเซียนมวย น้องน้ำโชค
น้องวงเล็บน้องสวด
น้องน้ำโชค ว่าว่าไปน้องสวด อะไรสวดคะ
ตา
ตาสวด
ตามันสวดสวด
น้องสวดไหนตรงไหนสวดตรงไหนสวดน้องสวดน่ารักนะคะเอ่อ
กินเยอะแล้วมึงอ่ะ
ชื่อเดิมชื่อเดิม
อะไรก็กินอะไรก็กิน
ชื่อเดิมเจ้าของเดิม
มาเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนชื่อใหม่ตัวเนาะ
คือ คุณโกเกตนะคะ เอามาให้ขอบคุณนะคะ บ้านหลังนี้
อยากรู้ว่าจะอยู่ได้นานไหม
ชอบ หมาชอบแมว น่ารักนะคะ
ชอบเด็กด้วย
ชอบเด็กด้วย
ชอบเลี้ยงเด็กด้วย
ชอบเลี้ยงเด็กด้วยนะเลี้ยงอันนี้ไปก่อนนะ ตาสวดสวดกันนะ อย่าให้อันอื่นสวดนะคะ <laughs> น้องสวดนะอันอื่นห้ามสวดนะคะ อันนี้ก็มีของเล่นใหม่นะคะ น่ารักนะคะ ชื่อน้องไปละน้องน้ำโชค
หมดแล้วรู้จักไปเลยมึงไง
มีอะไรก็จะคิดถึงแล้วเนี่ยที่นอนของเขานะคะ ที่นอน
ที่นอนแต่ก่อนเป็นที่นอนของลูก
ที่นอนแต่ก่อนเป็นที่นอนของลูกนะคะนี่ ที่นอนของ
ยี่สิบห้าปีแล้ว
ปื้มกับป้างนะคะ กี่ปีแล้วนี่ยี่สิบห้าปีแล้ว ตรงนี้เนี่ยเสียงของเธอ เสียงของเธอ เสียงของเธอนะคะ เนี่ย มารวยไปแล้วเหลือน้ำโชคมาใหม่ เนี่ยคนเลี้ยงคนต่อไปนะคะ ได้มาแล้วก็รักนะคะ มาแล้วมาแล้ว มานี่แล้วมานี่แล้วน้ำโชคมานี่เลยไม่ต้องเข้าไปกับพ่อแล้ว แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวรีวิวให้ดูทุกวัน อันนี้ที่นอนของน้ำโชคนะคะ